เนาะพอลุงพูดเมื่อวานนี้ว่าลาแล้วกกอกนะคะ มันก็เลยทำให้เราใจหายนะคะเนาะใจหายตรงที่ว่าเราอยู่กันมานาน แล้วลุงก็อยู่ตรงนี้มานาน แล้วเราก็ ตั้งใจมาที่กกอก มันเป็นความตั้งใจของเราเนาะที่เราจะมาให้กำลังใจลุงป้านะคะ แล้วเราก็ได้มาทำ YouTube ด้วย ทีนี้การที่ ตอนแรกอะคิดว่าถ้าลุงไปอยู่วังเยี่ยมแล้วอะลุงไปอยู่เลยโดยที่ว่า
อืม
ไม่ได้กลับมากกอกอะก็คงจะไม่ได้ตามไป
อืม
นะคะ แต่ถ้าลุงแบบไปไปมามาเราก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
อืม
นี่นะคะ ก็เมื่อวานก็เลยรู้สึกว่าใจหาย ทีนี้เราก็อยู่ที่นี่เราก็ผูกพันกันนะคะ ผูกพันกับพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ ผูกพันกับการที่ว่าตื่นเช้ามาเราเห็นลุงออกมาทำงาน ให้พวกเราได้เห็นได้ถ่ายคลิปทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็เลยทำให้เราแบบ รู้สึกว่าใจหายเราก็เลยแบบร้องไห้เมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
เนาะนี่แหละเป็นความที่ว่าเรา ถ้าลุงไปแล้วพวกเราก็ต้องตามไปอยู่แล้วแหละทุกคนเนาะถ้าคนที่ไปได้นะ แต่สำหรับเฟื่องเองอ่ะคงตามไม่ได้นะคะ คงตามลุงไปที่วังเยี่ยมไม่ได้ ถ้าลุงไปอยู่เลยนะ ถ้าไปอยู่แบบถาวรเนาะเราก็คงไม่สามารถที่จะไปอยู่ได้ด้วยภาระหน้าที่ของเราก็คือหนึ่งครอบครัวนะคะ
อืม
ความจำเป็นของเราคือครอบครัว เพราะว่าเรากะว่าเรามา ติดตามชีวิตลุงก็มาที่กกอกมันก็ใกล้เนาะแต่ถ้าไปวังเยี่ยมก็เพิ่มอีกกี่กิโลนะคะ
165
165 กิโลนะคะ แล้วจากบ้านเรามาไปวังเยี่ยมอีกก็ตีไปเฉพาะขาไปก็ประมาณ500ใช่ไหมเสือ
ครับ
500กว่ากิโล มันไกลนะคะ มันไกล ที่จะ สามีที่จะขับรถ มาส่งแล้วก็มารับอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ไกลเกินนะคะ นี่แหละก็เลยรู้สึกว่าเราใจหายนะ ก็เลยแบบ ร้องไห้เนาะเราก็คิดถึงพี่น้องของเราทางนี้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ
พี่น้องทางกกตูมกกอกหลายช่อง
ใช่ค่ะเนาะพี่น้องยูทูบเบอร์ที่เรา มีอะไรเราก็ทำด้วยกันเนาะ
มันคือความผูกพันครับ ที่อยู่ด้วยกัน
มันเป็นความผูกพัน มันเป็นสายใยเนาะสายสัมพันธ์ที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้พอเรารู้สึกว่าถ้าลุงไปอยู่วังเยี่ยมจริงๆอ่ะมันก็ใจหาย นี่แหละค่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ
ภาพมันยังติดตานะครับ มัน
ที่ทำให้เราแบบ ร้องไห้เมื่อวานนี้นะคะเนาะ
หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นที่กกอก
ถ้าสมมติพี่เฟื่องตัดสินใจว่าไม่ได้ตามลงไปคือก็จะกลับไปอยู่บุรีรัมย์
ค่ะ ใช่ค่ะก็คงจะกลับไปอยู่บุรีรัมย์แต่ถามว่าเรากลับไปอยู่บุรีรัมย์เรามีโอกาสที่จะไปเยี่ยมลุงหรือเยี่ยมพี่น้องยูทูบเบอร์ที่วังเยี่ยมไหมก็มีโอกาส
อืม
แต่ถ้าจะให้เราแบบไปอยู่เลยไปอยู่ทำเหมือนที่เรามาอยู่ทุกวันเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็คงมาไปอยู่แบบนั้นไม่ได้ค่ะ
อืม
เนาะนี่นะคะ ก็ฝาก FC ด้วยนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะคะ
พี่เฟื่องทำอะไรอยู่ที่บุรีรัมย์ปกติครับ
ก็ หนึ่งละก็เป็นชาวนาเนาะสองก็งานอดิเรกของเราก็คือการทำบายสีนะคะเนาะแต่อาชีพของเราจริงๆก็คือชาวนานั่นแหละค่ะ
อืม
แล้วเราก็ทำบายสีคือมีงานอะไรเราก็ทำหมดนะคะเนาะเพราะว่า
อืม
เราอยู่บ้านมันมีงานมาตลอดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจาก พี่น้อง YouTube ไปแล้วนะคะ เราก็คงไปทำคอนเทนต์ของเราเองนะคะ
ครับ
แต่จุดยืนของเราก็คือยังใจเราก็ยังอยู่ที่ลุงป้านะคะ
ครับ
ก็ยังรักลุงป้าเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ก็ยังจะไปให้กำลังใจนะคะ นะคะ ถ้าเกิดกลับบุรีรัมย์แล้วนะคะ
ครับ ได้คุยกับครอบครัวกับแฟนหรือยังครับ
อ๋อยังไม่ได้คุยในเรื่องนี้นะคะ
ยังไม่ได้คุยครับ
ยังไม่ได้คุยในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
นี่นะคะก็ คือเราก็เพิ่งจะรู้เมื่อวานเนาะ
ครับ
ค่ะ รู้เมื่อวานตอนค่ำ เราก็เลยแบบบางทีมันก็ตั้งตัวไม่ติดนะคะเนาะมันตั้งตัวไม่ติดนะคะ
ครับ
แล้วอีกอย่าง
ตูมตามก็ไปบ่ตูมตาม
ตูมตามไปได้อยู่แล้ว
ทุกคนก็คงจะตามไปนะคะเนาะ
อืม
ทุกคนก็คงจะตามไปนะคะ
ครับ
คนที่สะดวกเนาะ
กว้างไหมตรงนั้นอะ
คนที่สะดวก
เห็น ป้าคำใสยังไม่ได้ไปเลย
อ๋อป้าคำใสยังไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยไปสักครั้ง นะคะ
ที่บางเยี่ยมเหรอคะแม่
ที่วังเยี่ยมไม่เคยไปเลย
อ๋อ หนูเคยไปครั้งหนึ่งตอนไปดำนา
ว่าจะไปเมื่อวานนี้ แต่ก็ไม่ได้ไป
ตอนไปดำนาหนูได้ไปครั้งเดียว นี่นะคะ
ไม่ต้องตื่นเต้นเราเป็นคนสบายอยู่แล้ว
เป็นยังไงนะ
เป็นคนสบายอยู่แล้ว ป้าคำใสไม่ได้ตื่นเต้น
บอกผมดับปรำเป็นเลย
แล้วก็เราไม่ต้องเดือดร้อนอยู่ไหนก็อยู่ได้ค่ะ
โอเคนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมืองไทยอยู่ไหนก็อยู่ได้
นี่นะคะ
แล้วก็
เนาะ
ในมุมมองของพี่เสือก็คงจะมีหลายช่องเนาะทุกคนที่เขาไม่ได้ตามไปเนาะอย่างที่เราทราบกันดีว่าคนที่เขาเป็นคนพื้นถิ่นที่นี่นะทางบ้านกกอกทางบ้านกกตูมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือที่นี่คือบ้านเกิดของเขานะเป็นที่ที่เขา อยู่มาตั้งแต่แรกเกิดนะทำมาเลี้ยงชีพ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบอาชีพนะแล้วก็สำคัญเลยคือครอบครัวเขาอยู่ที่นี่นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เขาคงจะไม่ได้ตามนะคงไม่ได้ตามลงไปเนาะนะครับ
คนที่เขามี คนที่เขามีครอบครัว FC ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้ตามแล้วไม่รักลุงป้านะก็รักเหมือนเดิมนะคะห่วงเหมือน
อืม อืม
ใช่ครับ
แต่เรายังไม่พร้อมเนาะ
เดิมนะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
มันหลายๆอย่างเนาะแม่เนาะ
ใช่
คนที่เขามีครอบครัวมี
มันห่วงหน้าห่วงหลัง
ใช่ค่ะ
ลูกมีหลานอยู่
นะ
ค่ะ
ที่นี่นะครับ
คือเราจะไปหาลุงน่ะไปได้
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คืออย่างนั้นเราแบบไปเยี่ยมเยียนไปหาอะไรได้เนาะแม่เนาะแต่ถ้าเราจะมาอยู่แบบเหมือนอยู่ที่นี่อ่ะมัน
อืม
ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เนาะ
ป้าคำใสก็ยัง
ก็อ่ะ
คิดอยู่ในใจอยู่
ใช่ยังแม่
ว่าถ้าอย่างแม่ถ้าไปก็ต้องพ่ออยู่
ใช่ค่ะ
แม่อยู่นู่น
ค่ะ
อืม
อืม
นั่นแหละมันคือแบบไปไปมามาเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ถ้าไปอยู่แบบถาวรเลยก็คงไม่เนาะ
มันต้องแบ่งกันเพราะว่ามันไกลเด้
ค่ะ
อันนี้มันใกล้ไปแป๊บเดียวนี่บ้านนี่
ค่ะ
อืม
ถ้าไปอยู่ถาวรก็คงไม่ได้เนาะแม่เนาะก็คงไปไปมามาก็สไตล์นี้แหละนะคะเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไปไปมามา
สำหรับผมก็คงจะทำเหมือนจ่าเอ็ม
ฮะยังไงครับ
ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เนาะมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะเนาะ
แล้วครัวสูงล่ะ
ผมก็ต้องตามงอ
อืม
ตามงอนะครับ
เออ
อ่ะสู้ไปนะคะสู้ไปด้วยกันนะคะสู้ไปด้วย
แล้วผมก็
เราก็จับมือกันสู
กันอ่ะขอบคุณ
เต็มนาทีบานปิดเลย
้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ
ตามไปบานไป
นะก็ประมาณนี้นะครับ
ไปด้วยกัน
แล้วตูมตามจะไปยังไงทีนี้ตอนไปวังเยี่ยมครับ
ผมนะ ผมก็กางเต็นท์นอนเอาครับ
ไม่เดินทางเวลาเดินทาง
ขับมอไซค์ครับ
ตามไป
เพราะว่า
มอ
เหรอ
ค่าน้ำมันมันก็ไม่แพงครับมอเตอร์ไซค์
ไซค์ อืม
ไปบางเยี่ยมก็เสียแค่100 เดียว
อืมเอ้า
ถ้าเราไปเราก็ไปตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เดี๋ยวอยู่สัก4
อ๋อ
วันอีก4 วันก็มาอยู่กกอก
อืม
ค่ะ
อืม
ผมก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตสูงขนาดนั้นต้องแบบไปสร้างบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
และอีกอย่างผมก็
มันก็จะประมาณนั้น
ยัง ยังอันนี้อยู่
ค่ะ
ยังเคว้งคว้าง
ใช่เคว้งคว้างแล้วอีกอย่างผมก็ตามง้อเขาอยู่
ยังเคว้งคว้าง
อืม
นะฮะ
ชีวิตตุมตามยังเคว้งคว้างอยู่นะคะยัง
นิกกี้ไปไหมนิกกี้
ก็ยังไงก็ช่วย
อ่ะ
ตุมตามขายผ้าหรือว่า
นิกกี้ไปวังเยี่ยมหรือเปล่าครับ
ขายอะไรมั่งอ่ะ
คือมันมีผลกระทบหลายอย่างผมอ่ะหนึ่งคือ
เออนั่นแหละ เราต้องช่วยกัน
การขายของของผมเนี่ยเสื้อผ้าผมก็รับเอาที่นี่
อืม
ส่งของที่นี่
อืม
ค่ะ
นะครับผมก็เลยต้องแบ่งเวลา
ใช่
แบ่งเวลาไป
ใช่
นะครับ แบ่งเวลาก็ไม่ยากผมคิดไว้แล้วนะ ผมคิดไว้แล้วว่า
แล้วกกใครจะอยู่
ผมก็รีบไปจับจองที่อยู่นู่นก่อนแหละอันดับแรก
คนในพื้นที่เขาก็อยู่
อืม
ถ้าผมไม่มีที่นอนก็อยู่ยาก นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้
ตอนตูมตามมาอยู่กกอกมากกอกช่วงแรกๆอ่ะมายังไงแล้วพักที่ไหนอ่ะ
โอ้ดีเลยดีเลยความคือสัมภาษณ์ผมก็ได้นะตอนแรกๆตอนที่ยังไม่มีห้องเช่าที่ไหนเลย
เออนั่นแหละอ่ะสัมภาษณ์ เดี๋ยวเอาใหม่